ดีไซน์และมิติโครงสร้างตัวรถ ATV MINI BEAR 125 ทางโรงงานผู้ผลิตตั้งใจออกแบบมาให้รถ MINI BEAR 125 เนี่ยเป็นรถแบบอเนกประสงค์ซึ่งเหมาะสำหรับสวนเกษตรเป็นอย่างยิ่งนะครับเราไปดูกันว่ามิติของตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากความกว้างนะครับของตัวรถคือ 920มิลลิเมตรครับความยาวทั้งหมดหัวจรดท้ายเนี่ยนะครับคือ 1,360มิลลิเมตรครับความสูงจากพื้นเนี่ยนะครับถึง handlebar เนี่ย 980มิลลิเมตรครับความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถหรือที่เราเรียกว่า ground clearance เนี่ย 250มิลลิเมตรครับความสูงนะครับจากพื้นถึงเบาะนั่งเนี่ยนะครับ 720มิลลิเมตรฐานล้อจากล้อดุมหน้าไปถึงดุมหลังเนี่ยนะครับก็คือ wheelbase นั่นเอง 980มิลลิเมตรครับน้ำหนักบรรทุกที่บรรทุกสัมภาระได้คือ 119 กิโลกรัมครับน้ำหนักตัวรถเปล่าๆเนี่ยนะครับคือ 122 กิโลกรัมครับน้ำหนักการลากจูงซึ่งอันนี้จะต้องทำการติดตั้งอุปกรณ์ลากจูงนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์พิเศษเนี่ยสามารถลากจูงน้ำหนักได้ถึง 307 กิโลกรัมโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยนะครับออกแบบมาเป็นสไตล์ utility นะครับทนทานแข็งแกร่งนะครับมีเฉดสีให้เลือกถึง 4 สีครับและยังมีนะครับโครงสร้างโลหะซึ่งทำจากแป๊บที่เป็นโลหะอย่างดีเลยขนาด diameter หรือความโตตั้งแต่ 25-30มิลลิเมตรนะครับโลหะเนี่ยนะครับเชื่อมประสานด้วยหุ่นยนต์แขนกล robot จึงทำให้แข็งแรงทนทานชุบเคลือบสีด้วยสีกันสนิม primer surface ระบบการชุบสีเนี่ยเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ EDP นะครับทำให้สีเนี่ยแทรกซึมเข้าไปในเนื้อโลหะได้นะครับและทำให้ทนทานสวยงามด้วยครับและทั้งหมดนี้ก็คือมิติโครงสร้างของตัวรถ ATV MINI BEAR 125 ครับ